อุ้มอิสยา พิงพลอย สองนางเอก ลูกรักช่อง ถ้าพูดถึงนางเอกรุ่นใหม่จากสองช่องใหญ่ ช่องสามและช่องเจ็ดที่หลายคนยกให้เป็นลูกรักของช่อง ป้อนผลงานให้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดมือ ในช่วง สองสาม ปีหลังมานี้ ถ้าเป็นช่องเจ็ดก็คงต้องนึกถึงพิงพลอย ถ้าช่องสามล่ะ ก็คงต้องเป็นอุ้มอิสยา อุ้มอิสยาเริ่มมีผลงานตอนปี ห้าแปด และถูกดันเป็นนางเอกนำในเตียงนางไม้ ออนแอร์ตอนปี หกสิบ และณปัจจุบันนี้ก็ถือเป็นนางเอกดาวรุ่งที่มาแรงมากๆคนหนึ่งของช่อง และงานก็แน่นมากๆเช่นกัน ถ้าไม่นับเก็บแผ่นดิน เอาแค่เฉพาะที่เปิดมาปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ ก็ปาไปถึงสามผลงานแล้วนะ ซึ่งแฟนช่องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อุ้มงานเยอะมาก แต่ไม่มีดราม่านะ ยังไม่พ้นครึ่งปีแรกด้วยนะ หลังจากนี้อาจจะมีมาเพิ่มก็ได้ พิงค์พลอยประภาวดี เริ่มมีผลงานตอนปี หกสิบ แต่เป็นผลงานรับเชิญ แต่ผลงานแบบเต็มๆ ออนแอร์ตอนปี หกสิบเอ็ด ถูกผลักดันเป็นนางเอกนำในมาดามบ้านนา แต่โชคดีตรงที่ขิงก็ราขาก็แรง ออนแอร์ก่อน แล้วก็ประสบความสำเร็จ จึงเป็นผลงานแจ้งเกิดของเธอ หลังจากนั้นก็มีผลงานอีกมากมายตามมา และณปัจจุบันก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหม่นางเอกดาวรุ่งที่ช่องดันมากๆคนหนึ่ง ป้อนผลงานให้อย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมา เปิดโผทีก็มีแต่นางเอกคนนี้ ทั้งช่องมีนางเอกคนเดียวหรือไง เจอบ่อยมากคอมเมนต์แนวนี้แต่ตอนนี้พิงพลอยมีแค่สองผลงานเท่านั้นนะคะทุกคน ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ก็ไม่ต่างจากนางเอกคนอื่นในช่อง นางเอกใหม่ๆในช่องตอนนี้มีเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ ไม่เสียแรงที่ช่องดันทั้งอุ้มและพิงพลอย ความนิยมก็เพิ่มขึ้น เล่นดีจนคนดูอิน เล่นดีจนมีกระแสจิ้นคู่กับพระเอก ก็มาจากฝีมือการแสดงของทั้งคู่ ช่องมีหน้าที่ผลักดัน พวกเธอมีหน้าที่พัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้น จนทุกวันนี้ก็คว้าใจแฟนๆ แล้วพวกคุณล่ะเห็นด้วยไหมที่ช่องเนี่ยดันพวกเธอมากขนาดนี้ แล้วรอดูผลงานชิ้นไหนของเธอกันอยู่ ก็พิมพ์มาบอกกันได้ ซึ่งคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย